ผาสุดแผ่นดิน จุดที่ บรรจบกันของภาค กลางอีสานและเหนือ บนอุทยานแห่งชาติ ผาหินงาม อำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิ ในวันที่ หมอกลงแต่พอมองเห็น โดยที่วันนี้ ท้องฟ้าก็ครึ้มนิดหน่อยครับ คนก็เยอะดีเหมือนกัน บรรยากาศคนละเรื่องกับ มาในหน้าที่ดอกกระเจียว ไม่บาน หรือวันที่คนไม่ค่อยท่องเที่ยวดอกกระเจียวยังไม่บาน ช่วงนี้ เป็นฤดูฝนที่ หน้าคนท่องเที่ยวดอกกระเจียวบาน เป็นเทศกาลเที่ยว อุทยานแห่งชาติป่าหินงามตรงนี้ครับ